คนชั้นแนวหน้าในด้านต่างๆ วัดกันที่ทักษะนี้ครับ เคยไหมครับเราเป็นคนรอบรู้และรวบรวมข้อมูลจากเน็ตได้มากมาย แต่พอถึงคราวคุยเล่นกับคนอื่น เรากลับไม่สามารถนำข้อมูลเหล่านั้น มาบอกต่อหรือมาเล่าให้น่าสนใจได้ และนี่เป็นทักษะการคุยเล่นของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก จากหนังสืออย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็น เนื่องจากคนที่คุณคุยด้วยแต่ละคนมีความสนใจแตกต่างกันไป และก็มีหัวข้อที่ไม่ควรนำมาใช้คุยเล่น นั่นก็คือการเมืองและศาสนาเพราะถ้าหากลงลึกมากๆเข้า มันอาจจะไม่ใช่การคุยเล่นแต่กลายเป็นการถกเถียงแทนได้ ดังนั้นคุณจึงจำเป็นต้องมีทักษะการอ่านบรรยากาศด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนคุยเล่นในขณะทำงาน วิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือพูดคุยเรื่องเบาๆที่ไม่ส่งผลกระทบกับใครครับ หัวข้อที่เหมาะสำหรับนำมาคุยเล่นก็จะเป็นสภาพอากาศ ข้อมูลบริษัทของอีกฝ่ายเสื้อผ้าแฟชั่น สุขภาพ งานอดิเรกข่าวปัจจุบัน